ประชาสัมพันธ์การรับสมัครอบรมผู้ดูแลผู้ป่วยและผู้สูงอายุที่บ้าน
กองการพยาบาลสาธารณสุข รับสมัครประชาชนเพื่ออบรมเป็นผู้ดูแลผู้ป่วยและผู้สูงอายุที่บ้าน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ ภายหลังการอบรมจะได้รับวุฒิบัตรจากกรุงเทพมหานคร ค่าตอบแทนและได้รับการฟื้นฟูความรู้อย่างต่อเนื่อง คุณสมบัติของผู้เข้ารับการอบรม อายุระหว่าง สิบแปดถึงหกสิบห้า ปี ไม่จำกัดเพศ อ่านออกเขียนได้ สุขภาพแข็งแรง มีจิตอาสาหรือมีผู้ป่วยผู้สูงอายุอยู่ในการดูแล มีที่อยู่ปัจจุบันอยู่ในกรุงเทพมหานคร สามารถเข้ารับการอบรมได้ตามที่กำหนด สามารถปฏิบัติงานร่วมกับสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครอย่างน้อย หนึ่ง ปี กำหนดการอบรมภาคทฤษฎีในรูปแบบออนไลน์จำนวน แปด วันตามภาพนี้นะคะ และฝึกภาคปฏิบัติที่ศูนย์บริการสาธารณสุขจำนวน สาม วัน วิธีการสมัคร ดาวน์โหลดใบสมัครได้ที่เว็บไซต์กองการพยาบาลสาธารณสุข กรอกใบสมัครพร้อมแนบสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน และยื่นใบสมัครได้ที่ศูนย์บริการสาธารณสุขในพื้นที่ใกล้บ้านทั้ง หกสิบเก้า แห่ง สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่กองการพยาบาลสาธารณสุขสำนักอนามัยนะคะ ดูข้อมูลตามนี้ได้เลยค่ะ